พัดลมที่ตั้งระยะทุ่นไม่ได้ระดับจะมีอาการดังนี้ ดึงเข้า ดึงออก ดึงเข้า ดึงออก ยิ่งถ้าเรากดสายยิ่งไปกันใหญ่ ดึงเข้า ดึงออกกันใหญ่เลยเท่านี้ แล้วการตั้งระยะทุ่นมันเป็นยังไง ต้องตั้งแบบไหน ตามช่างโฮมา เดี๋ยวช่างโฮจะสอนกันอย่างชัดๆ ไปดูกันเลยไป
วิธีตั้งระยะทุ่นนะครับ ก็ให้มันชักเข้าชักออกเนี่ยได้สักประมาณสองมิลไม่เกินนี้นะฮะอย่างเงี้ยเยอะไปนะครับเยอะไปแล้วเวลาใช้งานมันมีปัญหานะครับเพราะว่าเจ้าตัวทุ่นเนี่ยมันจะเวลาที่ทำงานปุ๊บมันจะวิ่งเข้าหาสนามแม่เหล็กอย่างนี้นะฮะจะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันจะมีแรงลมเนี่ยอัดเข้ามานะฮะแรงลมจากใบพัดเนี่ยอัดเข้ามาอัดเข้ามาทำให้ถ้าระยะด้านหลังไม่ได้เนี่ยมันจะถอยไปหลังแบบนี้นะครับแล้วก็ทำให้เจ้าตัวสนามแม่เหล็กกับทุ่นเนี่ยมันไม่ตรงกันพอดีนะครับทำให้มันเกิดความร้อนในระยะยาว เราลองเริ่มตั้งกันดูก่อนนะครับตั้งระยะทุ่นดูก่อนนะครับก็เอาออกมานะฮะ อันนี้มันผุบหน้ามากไปไหมครับมันผุบหน้ามากไปฮะมันโผล่มาข้างหน้ามากไป เราก็ออกมาก่อนครับแล้วก็ใส่แหวนในรองเข้าไป นะฮะใส่แหวนรองเข้าไปนะครับแล้วก็ นี่ แล้วก็ดูว่าพอหรือยังนะฮะพอยังอ่ะ อ่ะพอแล้วนี่พอแล้ว นี่พอแล้วก็เสมอทั้งหน้าทั้งหลังเห็นไหมครับเสมอทั้งหน้าทั้งหลังแล้วเนี่ย ครับเวลาที่เราครอบฝาเข้าไปนะฮะมันก็จะยังไม่ได้เพราะว่า เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าข้างหลังเรายังไม่ได้ตั้งนะครับข้างหลังเนี่ยนะเวลามันเวลาใช้งานจริงก็จะดันมาข้างหลังได้แบบนี้ครับมันก็จะโดนลมเนี่ยนะครับดันมาข้างหลังแบบนี้ได้นะแล้วยิ่งเวลาที่เรากด เฟืองส่ายเนี่ยนะฮะกดส่ายมันจะสั่นไปสั่นมานะฮะมันจะถอกเข้าถอกออกแล้วเนี่ย นะฮะมันจะอย่างนี้ครับเราต้องตั้งข้างหลังด้วยนะครับเราต้องตั้งข้างหลังก่อนนะฮะ อ่าเราตั้งข้างหน้าไปแล้วนะฮะข้างหน้าระยะได้แล้วนะฮะดูระยะข้างหน้าได้แล้วนะครับแล้วข้างหลังก็เสมอแล้วนี่เราก็ลองไว้ข้างหลังนี้ ลองไว้ เขาแหวนลองไว้นะครับ เพิ่มให้ไปได้ระยะพอดีฮะนี่ครับ นี่ อันนี้เยอะไปใช่ไหมแน่นใส่แล้วแน่นเลยดันเข้าดันออกไม่ได้เลยแน่น เยอะไป ต้องเอาออกนะต้องออก นี่ฮะ ก็น่าจะได้แล้วนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะฮะนี่ฮะให้มันสวิงได้นิดหน่อยนะครับเพราะว่าเวลาเราใช้งานมันจะเกิดความร้อนบริเวณแกนทั้งสองด้านนี้นะฮะเพราะว่ามันจะเสียดสีกับบูชนะครับมันก็จะมีการขยายตัวในเนื้อโลหะฉะนั้นก็เขาก็ต้องเผื่อไว้นิดนึงนะครับนี่นะครับก็ประมาณว่าอย่างนี้นะฮะเรียกว่าได้นะฮะระยะประมาณสองมิลนะฮะนิดนึงนะครับ ส่วนด้านหลังนะฮะเราก็สังเกตดูเจ้าตัวเฟืองส่ายนะส่วนบางคนซื้อแกนมาไม่เท่ากันนะฮะเราก็เปิดดูข้างหลังว่าอย่าให้เนี่ย มันมาชนนี่นี่นะฮะ บางคนคอยต้องใส่จากด้านหลังก่อนนะฮะมันก็ไม่เป็นไรฮะเราก็ตั้งจากด้านหลังก่อนได้นะฮะ ใครที่ต้องใส่จากด้านหลังก่อนนะฮะเราก็ตั้งจากด้านหลังก่อนเลยนะฮะ เราก็ใช้ด้านหลังไว้เป็นเกณฑ์ก็ได้นะฮะตั้งด้านหลังเป็นเกณฑ์ก็ได้นะ
หลังจากที่เราตั้งระยะทุ่นเรียบร้อยแล้วก็มาลองให้ดูครับ นิ่งเห็นไหมครับ อ่ากดสายแล้วนะครับ ก็ยังมีเข้าออกได้นิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามีช่วงว่างอยู่ สอง มิลนะครับ แต่เวลาเราใช้งานจริงเราก็จะสังเกตแทบไม่เห็นนะครับ ขอให้เพื่อนๆให้ความสำคัญกับการตั้งระยะทุ่นนะครับ ตั้งระยะทุ่นไม่ดี อาจจะมีเสียงดังครางน่ารำคาญ นะครับ หรืออาจจะชักเข้าชักออกชักเข้าชักออกไม่ยอมอยู่สักที